เมื่อเห็นใบหน้าที่จริงจังของเย่เชนลินวาเนอร์กอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะกุงซี่ปืนใหญ่ป้องกันระยะใกล้สามารถฆ่าเจียงกงโบได้แต่มันอาจไม่สามารถฆ่า WU เฟยันได้ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า SHI กุงฝึกฝนที่ไหนในอดีตมีเพียง WU เฟยันเท่านั้นที่อยู่คนเดียวกุงซี่ยังคงทนได้อีกเล็กน้อยอย่าจบชีวิตของ WU เฟยันที่นี่เย่เฉินหัวเราะและพูดว่าฉันแค่ถอนหายใจแม้ว่าจะมีคนสามารถดึงปืนป้องกันระยะใกล้มาที่นี่ได้ฉันก็ใช้ที่นี่ไม่ได้ลินวาเนอร์พยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่ากุงซี่ไม่มีการตรวจสอบที่นี่คุณรอฉันสักพักฉันจะไปด้านหน้าเพื่อบูชาบรรพบุรุษของตระกูลหลินสุภาพบุรุษเย่เฉินพยักหน้าและพูดว่าฉันกำลังรอคุณอยู่ที่นี่ลินวาเนอร์ยิ้มขอโทษเขาแล้วเดินเข้าไปในป่าสนที่อยู่ไม่ไกล5 นาทีต่อมาลินวาเนอร์เดินออกจากป่าสนด้วยดวงตาสีแดงในเวลานี้ผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้ง5 หรือ 6 คนถืออุปกรณ์มาจากทิศทางที่เย่เชนและลินวาเนอร์มาและหนึ่งในนั้นพูดว่าฉันเห็นว่าทิวทัศน์ที่นี่ดีและสถานที่นั้นแบนและใหญ่เหมาะสำหรับการตั้งแคมป์หรือเราจะอาศัยอยู่ที่นี่คืนนี้ ใช่เด็กสาวคนหนึ่งพูดว่ามาตั้งเต็นท์ก่อนใช้เต็นท์เพื่อครอบครองสถานที่ที่ดีจากนั้นไปรอบๆภูเขาโดยรอบกลับมาทำอาหารตอนเย็นแล้วจัดปาร์ตี้กองไฟ ชายหนุ่มคนหนึ่งพูดว่าจากนั้นฉันจะแจ้งลาวหูและส่งพิกัดให้เขาและให้เขานำสมาชิกทุกคนในกลุ่มที่สองมาด้วยยอดเยี่ยม หญิงสาวยิ้มและพูดว่าในกรณีนี้เราจะมีชีวิตชีวาในเวลากลางคืนรีบไปหาที่สำหรับตั้งเต็นท์และเมื่อเสร็จแล้วฉันจะไปเก็บฟืนลินวาเนอร์ฟังการสนทนาของพวกเขาในหูของเธอและเมื่อเธอมาถึงเย่เชนเธอก็เอื้อมมือไปจับแขนของเย่เชนและพูดอย่างหยาบคายว่าฮันนี่ฉันอยากตั้งแคมป์ที่นี่ด้วย หรือไปซื้ออุปกรณ์และมาสัมผัสประสบการณ์ค่ายกันเถอะหลังจากนั้นโดยไม่ต้องรอให้เย่เฉินตอบเธอถามผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้งเสียงดังตอนนี้เราสามารถรวมคุณเข้าด้วยกันได้ไหมเราไม่มีประสบการณ์ในการตั้งแคมป์และต้องการลองดู หญิงสาวยิ้มและพูดว่าใช่แต่เราไม่มีเต็นท์พิเศษถ้าคุณต้องการตั้งแคมป์ด้วยคุณสามารถรีบซื้อเต็นท์ในเมืองและมาจัดปาร์ตี้กองไฟในตอนเย็นกันเถอะ ยอดเยี่ยมลินวาเนอร์ยิ้มและพูดว่าขอบคุณรีบซื้ออุปกรณ์คืนกันเถอะ เย่เฉินถูกนำกลับมาด้วยคำพูดของเธอและต่อหน้าคนนอกเขาสามารถพูดได้อย่างคลุมเครือทารกระดับความสูงที่นี่ค่อนข้างสูงไม่มีที่พักพิงรอบๆเราไม่มีประสบการณ์ในกรณีที่มีลมแรงมันอาจพัดลงโดยตรงกับคนที่มีเต็นท์ฉันกลัวว่ามันไม่ปลอดภัย เย่เฉินกำลังเล่นปริศนาใบ้กับหลินว่านเอ๋อโดยปริยายในเวลานี้ลมในคำพูดของเขาคือ WU เฟยันและแม้แต่คนที่มีเต็นท์ก็ถูกพัดลงมาซึ่งหมายความว่าหากพวกเขาตั้งแคมป์ที่นี่จริงๆพวกเขาอาจถูกค้นพบโดย WU เฟยันและถูกฆ่าตายลินวาเนอร์เข้าใจคำพูดของเย่เชนโดยธรรมชาติและพูดอย่างจริงจังเป็นไปไม่ได้ที่จะตีตะปูพื้นในเต็นท์ หากวางตะปูพื้นลม7หรือ8ระดับหรือมากกว่านั้นอาจไม่สามารถพัดเต็นท์ออกไปได้พูดอย่างนั้นเธอพูดอย่างจงใจคุณไม่เพียงแค่เรียนรู้วิธีผูกเล็บพื้นกับลูกพี่ลูกน้องของฉันเหรอสิ่งนี้มีประโยชน์เย่เฉินรู้ว่าน้องสาวหลินว่านเอ๋อพูดจริงๆแล้วคือดิงหยวนบอยุนรูและสิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้ที่จะตีเล็บพื้นในคำพูดของเธอคือการเตือนตัวเองว่าเธอเชี่ยวชาญวิธีการทางจิตของศาสตราจารย์ยุนรูและสามารถซ่อนนมาหายใจของเธอจากการถูกค้นพบโดยเพื่อนผู้ปฏิบัติงานอย่างไรก็ตามแม้ว่าเย่เฉินจะยืนยันความถูกต้องของวิธีหัวใจแต่เขาไม่แน่ใจว่าวิธีหัวใจสามารถทำให้ผู้คนหยดน้ำได้จริงหรือไม่ถ้า WU เฟยันสามารถมองเห็นสาระสำคัญผ่านปรากฏการณ์นี้ได้อย่างไร นอกจากนี้หากเกิดอะไรขึ้นจริงๆฉันกลัวว่ามันจะยากที่จะปกป้องลินวาเนอร์ หลินว่านเอ๋อก็ดูเหมือนจะรู้ว่าเย่เฉินกำลังคิดอะไรอยู่เธอก็เป็นผู้นำและยิ้มและพูดว่าที่รักไม่ต้องกังวลมีลมแรงน้อยมากทางตอนใต้ของยูนนานแอร์ละมันเป็นเรื่องธรรมดาน้อยกว่าที่นี่ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้อากาศแจ่มใสมากเราพักเพียงคืนเดียวว่าจะไม่มีลมแรงอย่างแน่นอนแม้ว่าลมจะมาก็จะไม่พัดเราเย่เฉินไม่ได้คาดหวังว่าลินวาเนอร์จะไม่ยอมแพ้ความคิดที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนี้ดังนั้นเธอจึงจงใจพูดว่าด้วยวิธีนี้ทารกเรามาลงจากภูเขาก่อนแล้วจึงหารือกันว่าจะทำอย่างไรระหว่างทางดี ลินวาเนอร์พยักหน้าด้วยความพอใจจับแขนของเย่เชนและพูดอย่างเสน่หาถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบขึ้นฉันกลัวว่าจะไม่มีสถานที่ที่เหมาะสมถ้ามันสาย ทั้งสองหันหลังกลับและเดินลงจากภูเขาและหลังจากไม่มีใครอยู่รอบตัวพวกเขาเย่เฉินก็พูดว่าคุณหลินสิ่งที่คุณเพิ่งพูดไม่ควรจริงจัง ลินวาเนอร์พูดอย่างจริงจังมันเรียกว่าทารกหัวข้อนี้หนักมากในตอนนี้จนฉันลืมมันไปเย่เฉินทำอะไรไม่ถูกและสามารถพูดได้เพียงว่าที่รักคุณจะไปตั้งแคมป์ที่นั่นตอนกลางคืนจริงๆหรือ ใช่ลินวาเนอร์พูดอย่างจริงจังฉันคิดว่า WU เฟยันจะไม่มีวันฝันถึงมันอย่างแน่นอนและฉันจะอยู่ห่างจากเธอเพียงไม่กี่สิบเมตร เย่เฉินตบริมฝีปากของเขาและพูดว่าถ้าเธอพบว่าฉันมีออร่าของพลังงานทางวิญญาณอยู่กับฉันเธอจะไม่โยนตัวเองเข้าไปในตาข่ายหรือไม่ลินวาเนอร์ถามเขาว่าวิธีการทางจิตที่ลุงดิงหยวนสอนให้คุณมีประโยชน์หรือไม่ในวันลิววิลล่าเธอไม่ได้พึ่งพาวิธีการทางจิตนี้เพื่อให้คุณไม่เคยค้นพบเธอ เย่เฉินกล่าวว่าวิธีหัวใจมีประสิทธิภาพจริงๆและสามารถล็อกพลังงานทางวิญญาณในร่างกายและไม่รั่วไหลออกมาแต่ฉันไม่รู้ว่า WU เฟยันจะตรวจจับได้หรือไม่ ไม่เป็นไรลินวาเนอร์พูดอย่างแน่วแน่ฉันเชื่อว่าแม้ว่าความแข็งแกร่งของ WU เฟยันจะแข็งแกร่งกว่าที่รักแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะแซงหน้าคุณหลายระดับที่รักเนื่องจากดิงหยวนโบสามารถซ่อนตัวจากคุณด้วยเคล็ดลับนี้จากนั้นคุณจะสามารถใช้เคล็ดลับนี้เพื่อปกปิด WU เฟยันได้อย่างแน่นอน พูดอย่างนั้นลินวาเนอร์พูดอีกครั้งต้องมีความเสี่ยงแต่ฉันคิดว่านี่อาจมืดภายใต้โคมไฟต่อหน้า WU เฟยัน เทอามาที่หัวเซียคราวนี้เธอต้องระมัดระวังอย่างมากแม้ว่าฉันจะไม่เชี่ยวชาญออร่าแต่ฉันยังเข้าใจหลักการพื้นฐานบางอย่างพลังงานอันมีค่าเช่นนี้เธอไม่สามารถบริโภคอย่างไร้ยางอายรับรู้สภาพแวดล้อมตลอดเวลา ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อคนใช้ออร่าเพื่อค้นหาคนอื่นๆมันเทียบเท่ากับเขาที่เปิดเผยการเพาะปลูกและตำแหน่งของเขาตอนนี้เธอมีแนวโน้มที่จะสงสัยว่าความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ที่เป็นความลับของเธออยู่เหนือตัวเองดังนั้นเธอจะระมัดระวังมากกว่าคนธรรมดาอย่างแน่นอนตามกฎหมายของป่ามืดไม่มีใครกล้าเปิดเผยตัวเองในสถานการณ์เช่นนี้ดังนั้นที่รักของฉันฉันคาดเดาว่า WU เฟยันจะไม่พบคุณอย่างแน่นอนหลังจากนั้นลินวาเนอร์พูดอีกครั้งอย่าลืมว่ามีผู้ที่ชื่นชอบการตั้งแคมป์มากมายกับเรา WU เฟยันมาที่นี่และเห็นกลุ่มคนหนุ่มสาวตั้งแคมป์ที่นี่เธอจะสงสัยได้อย่างไรเธอต้องสงสัยด้วยเหตุผลอะไร หัวใจของเย่เฉินตกใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้และเขากอดไม่ได้ที่จะถามว่านั่น ที่รักฉันสามารถถามคำถามคุณได้หรือไม่ ลินวาเนอร์พูดด้วยรอยยิ้มฮันนี่คุณถามเย่เฉินถามอย่างจริงจังว่าคุณกล้ามาหลายปีแล้วเหรอไม่ ลินวาเนอร์พูดอย่างจริงจังฉันเคยหลีกเลี่ยง WU เฟยันมาก่อนและ WU เฟยันก็รู้ว่าเธอมีข้อได้เปรียบที่บทขยี้ต่อหน้าฉันดังนั้นในช่วง300 ปีที่ผ่านมาเธอได้ครอบครองความคิดริเริ่มทั้งหมด พูดอย่างนั้นลินวาเนอร์เปลี่ยนน้ำเสียงของเธอและพูดว่าแต่คราวนี้แตกต่างออกไปคราวนี้เธอรู้ว่าศัตรูลับมีข้อได้เปรียบมากกว่าเธอดังนั้นเธอจะระมัดระวังมากขึ้นอย่างแน่นอนเนื่องจากเธอระมัดระวังแล้วเราจะกล้าขึ้นอีกเล็กน้อย